โดนแล้วครับผม
วันนี้ก็มาจบตรงนี้วันนี้
โดนแล้วไม่รู้ปลาอะไร
ตัวนี้วัฒนาโดนแล้วครับวัฒนาโดนแล้ว วัฒนาโดนแล้วครับ
มันกัดเดี๋ยวสองที่เลี้ยวนี่
วัฒนาพาตกปลาโดน
โดนแล้วไม่รู้ปลาอะไร
อะไรครับ
ปลาอะไรวะ
เดี๋ยว ไม่เห็นขึ้นดี มาแล้วมงนะ
โอ้ห่างแข็ง
อย่างแข็ง
ห่างแข็งใหญ่
คันหนัก <laughs>
นี่นะครับนี่นะครับ
หลอกร้องแล้วอ่ะโอ้
กัดร่อง